I got my eye on you.
สี่สิบ ยังแจ๋ว ส่องแปดดาราสาวตัวแม่ขึ้นเลขสี่แต่ยังสวยไม่ส่าง ออร่าพุ่ง แถมหุ่นยังแซ่บเวอร์ จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อั้มพัชราภา ซุปตาสาวที่ใครก็โค่นไม่ลงกับความสวยตลอดกาลของเธอคนนี้ แม้ว่าจะเข้าวัย สี่สิบหก ปีแล้วก็ตาม หุ่นก็ยังเป๊ะหน้าก็ยังปัง สมกับเป็นตัวแม่ของวงการที่ตกคนให้หลงรักได้ทุกครั้งเลยล่ะค่ะ
I'm your type, I'm the vibe, fantasize, stay the night, every night.
นุ่นวรนุช
Get obsessed so easily, like honestly, what the
นางเอกสาวหน้าหวานที่ก้าวเข้าสู่ช่วง สี่สิบสี่ ปี แต่ยิ่งนานวันก็ยิ่งสวย นอกจากความหน้าเด็กออร่าจับที่ทำเอาหลายคนนั้นเซอร์ไพรส์แล้ว ตอนนี้ก็ยังแซ่บขึ้นมาก บอกเลยว่ากาลเวลาทำอะไรสาวนุ่นไม่ได้จริงๆ แอปทักษะออน ขึ้นแท่นนางเอกหยาดน้ำหนึ่งอีกหนึ่งคนของวงการ ที่ตอนนี้เข้าสู่ปีที่ สี่สิบสี่ แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ราวกับเข้าวงการใหม่ๆ ทั้งความสวยความสาวหุ่นก็ดี ทุกอย่าง perfect เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ นางเอกสาวหน้า fierce กับอายุ สี่สิบสาม ปี แต่เลข สี่ ก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข เพราะเธอนั้นยังสวยเหมือนเดิมไม่ส่าง ทั้งหน้าตาที่ยังอ่อนเยาว์และรูปร่างที่ fit and firm มากๆ เห็นแล้วสาวๆอย่างอิจฉาเลยทีเดียว
I'm feeling so good at that party, we don't have to talk.
สิริต้าเจนเซ่น
You really got that magic in you, baby. Girl, you got me so.
เจ้าของฉายาเจ้าหญิงแห่งเมืองไทย ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังคงความสวยสง่าไว้ได้เสมอ โดยตอนนี้ก็เป็นสาววัย สี่สิบสาม ปีแล้ว แต่หุ่นยังเสียหน้ายังสวยไร้ที่ติ เห็นแล้วต้องยอมเลยจริงๆ
Hey, it's a holiday. I got hoes on hoes and they out of control.
เอพรทิพย์ นางร้ายหน้าสวยตลอดกาลก็ต้องยกให้กับเธอคนนี้ พอเข้าสู่วัย สี่สิบสี่ แล้ว แต่ความสวยความสาวไม่เคยลดลงเลยล่ะค่ะ ยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์เดาไม่ออกเลยว่าขึ้นเลขสี่แล้ว ไม่แปลกใจที่สามีจะห่วงมากขนาดนี้ เป้ยปานวาด
All I dream of is your eyes, all I long for.
นางร้ายหน้าสวยอีกคนที่ก็ต้องยอมใจ เพราะตอนนี้เข้าสู่วัย สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ถ้าไม่รู้คงคิดว่าเพิ่งจะ ยี่สิบ กว่าๆเท่านั้น เพราะความตัวเล็กน่ารักจิ้มลิ้มทำให้เธอดูเด็กอยู่ตลอดเวลา แต่ความแซ่บบอกเลยว่าไม่เด็กแน่นอน วุ้นเส้นวิริฒิพา นักแสดงสาวที่ครองความสวยไปได้อย่างยาวนาน ตั้งแต่เข้าวงการจนถึงตอนนี้ก็ยังถูกพูดถึงอยู่ตลอด จะวัย สี่สิบสาม ปีแล้วก็ไม่หวั่นเลยสักนิด เครื่องหน้ารูปร่างสัดส่วนยังเป๊ะสุดๆ เป็นสาวมากเสน่ห์ที่ใครเห็นเป็นต้องหลงเลยทีเดียว
Don't let me go.